អ្នកគ្នាខ្ញុំទៅរកអាហូបទេ ក្លាហានអត់តស៊ូមកវិញដោយសុវត្ថិភាពមកវាយវាយវាយ។
คุณผู้ชมครับบรรยากาศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องครับหลังเหตุปะทะกันระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่ายปะทุขึ้นอีกครั้งตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดการสู้รบมันยืดเยื้อเข้าสู่วันที่สองโดยมีการรายงานว่ามีเสียงปืนและก็การยิงปะทะประปรายตลอดแนวชายแดนส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านใกล้แนวปะทะขณะที่ทางการไทยและกัมพูชาก็ต่างส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่ล่าสุดครับในเพจ Army Military Force สำรองก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปโดยระบุว่าทหารกัมพูชายิงระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลางชุมชนชาวบ้านในจังหวัดพระวิหารไปยังพื้นที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทย ทั้งนี้หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนไทยจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นตั้งฐานยิงในเขตชุมชนไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึงจริงๆอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศควรประกาศให้ประชาชนเขมรจุดนั้นอพยพให้เวลากี่นาทีก็ว่ากันไปแล้วไทยก็ส่งบินรบไปจัดการถ้าเราแจ้งเตือนก่อนก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะโจมตีถ้าเฉยอยู่แบบนี้ไทยยิ่งเสียหายหนักเพราะตอบโต้ไม่ได้อีกคอมเมนต์บอกว่าเหลี่ยมจัดขี้ขลาดตั้งจุดยิงในเขตชุมชนเพื่อให้ประชาชนเป็นเกราะกำบังให้ตนเองซึ่งไม่มีชาติไหนเขาทำกันอีกคอมเมนต์บอกว่าคนประเทศนี้คิดไม่ออกจริงๆหรอว่าเขาใช้ชาวบ้านเป็นตัวประกันและก็อีกคอมเมนต์ครับบอกว่าโล่มนุษย์อย่าว่าเป็นนักรบเลยเป็นได้แค่พวกขี้ขลาด อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ทางฝั่งไทยนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับก็ออกมาชี้แจงกรณีสื่อกัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้อากาศยานโจมตีเป้าหมายพลเรือนตามที่มีรายงานข่าวจากสื่อบางแห่งในประเทศกัมพูชาระบุว่าประเทศไทยใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ติดอาวุธโจมตีฐานทัพและพื้นที่พลเรือนในฝั่งกัมพูชานั้นว่ากองทัพบกขอปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยสิ้นเชิงและเห็นว่าเป็นการบิดเบือนข่าวที่อาจถูกใช้เพื่อหวังผลต่อการรับรู้ในเวทีต่างประเทศจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ยืนยันฝ่ายไทยใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการต่อเป้าหมายทางทหารเป็นหลักจำกัดวงอยู่เฉพาะเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามทางทหารดำเนินการอย่างระมัดระวังภายใต้หลักการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ สอง มีข้อมูลด้านการข่าวระบุว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามตั้งจุดยิงอาวุธสนับสนุนเช่นปืนใหญ่และจรวดใกล้พื้นที่ชุมชนเข้าข่ายเป็นการใช้พลเรือนเป็นโล่กำบังซึ่งขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง สาม ไทยหลีกเลี่ยงเป้าหมายที่อาจจะกระทบพลเรือนแม้จะมีสิทธิในการตอบโต้ตามหลักการป้องกันตนเองแต่ฝ่ายไทยก็พยายามไม่ดำเนินการทางทหารต่อเป้าหมายที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อพลเรือนโดยไม่จำเป็นทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงการให้ความสำคัญต่อมาตรฐานมนุษยธรรม สี่ ทหารไทยยึดถือกติกาสากลอย่างต่อเนื่องหากติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าฝ่ายไทยดำเนินการทุกขั้นตอนโดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติและพันธกรณีด้านมนุษยธรรม ห้า การปฏิบัติการทางทหารของกองทัพบกดำเนินการบนพื้นฐานของเหตุผลความจำเป็นอย่างเคร่งครัดในกรอบกติกาผ่านการพิจารณารอบด้านแม้ในยามถูกยั่วยุหรือถูกใส่ร้าย หก การใช้อากาศยานเพื่อนำพาอาวุธไปสู่เป้าหมายทางทหารมีความน่าเชื่อถือสูงในความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงต่อการทำลายที่หมายในลักษณะแบบจำกัดวงต่างจากอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาซึ่งขาดความแม่นยำต่อเป้าหมายแบบเฉพาะจุดที่ผ่านมาจึงเป็นเหตุให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรงส่งผลกระทบต่อพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องในหลายพื้นที่โดยกองทัพไทยยืนหยัดในการป้องกันตนเองปกป้องประชาชนและพื้นแผ่นดินไทยด้วยความสง่างามให้เป็นที่ยอมรับภายใต้หลักสากลขณะที่ฝั่งกัมพูชาเองก็มีการออกมาเคลื่อนไหวครับโดยล่าสุดนะครับพลโทหญิงมาลีโซเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็มีการแถลงว่ากองทัพไทยใช้ระเบิดลูกปลายหรือระเบิดคลัสเตอร์ซึ่งเป็นอาวุธต้องห้ามตามกฎหมายระหว่างประเทศโจมตีในเขตแดนกัมพูชาถึงสองครั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยพลโทหญิงมาลีโซเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมครับระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อเวลาตีห้ายี่สิบของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมกองทัพไทยได้ยิงระเบิดคลัสเตอร์ลูกแรกถล่มพื้นที่ภูผาผีก่อนจะยิงระเบิดลูกที่สองในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีใส่หมู่บ้านเตโชจังหวัดพระวิหารกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันว่าการใช้ระเบิดคลัสเตอร์ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงและเป็นภัยต่อพลเรือนในพื้นที่โดยเฉพาะในเขตบ้านเรือนและแหล่งเกษตรกรรมนอกจากนี้ระบุว่ารัฐบาลกัมพูชาเตรียมยื่นเรื่องต่อองค์การสหประชาชาติให้พิจารณาในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งมีการจัดประชุมฉุกเฉินในวันศุกร์นี้ตามคำร้องขอของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเพื่อหารือปมประทะชายแดนที่กำลังลุกลามขณะที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาระบุว่าท่าทีของกัมพูชาคือการใช้สิทธิในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเท่านั้นและกัมพูชาพุ่งเป้าเฉพาะสถานที่ตั้งทางทหารพร้อมตอบโต้กลับสื่อไทยหลังมีรายงานกล่าวหาว่ากัมพูชาจงใจโจมตีเป้าหมายพลเรือนระหว่างปะทะชายแดนพร้อมย้ำว่าหลักการนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงในการตอบโต้ความก้าวร้าวของกองทัพไทยอย่างไรก็ตามคำแถลงของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชามีขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวในสื่อไทยที่กล่าวหาว่าการยิงตอบโต้ของกัมพูชาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านและประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษที่เป็นแนวชายแดนใกล้จุดปะทะ